พี่สาวพี่เขย
อุ้ยอุ้ย วันนี้ โปรตีนและสุขภาพล้วนๆเหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นเหมือนไส้กรอกนะคะ แต่ว่า กับชีส มีมันฝรั่ง แล้วก็มีต้นกระเทียมใหญ่ๆนะคะเราแล้วก็ ไส้กรอกใหญ่นะคะ เขาก็จะมาอบใส่ชีส หอมหอม เรียกว่า เหลากาแต่ เหลาคือหมายถึงต้นกระเทียมใหญ่ๆนะคะ ประเทศเมืองนอกเขาจะทานกับ นะคะ แล้วก็ซอส มีนมสด มีชีส แล้วก็มีข้างในอ่ะ มี มันฝรั่งค่ะ มันฝรั่งแล้วก็ต้นกระเทียมนะคะ ซอสนี้มันจะ เราก่อนเราก็มาต้มแล้วก็เอามา ใส่ใน ขั้นตอนนี้ ทำขั้นตอนรวบรัดอันนี้เห็นไหมคะ ก็มาหั่นเป็นชิ้นแล้วก็
ตั้งแต่บอกว่า
น่าทานมากใช่ไหมคะ
มาแล้วแต่เจ้า
ดูสิน่าทานเอาเข้าไปอบ
ก็ไม่รับ
นะคะ
นะบางทีโทรไป
มันฝรั่งเหลากาแต ทานดูสิตักไปกินไปครึ่งหนึ่งแล้วนะ อร่อยมากอะ top hit top hit ที่ ยุโรปสวิตเซอร์แลนด์ นะคะ อันนี้เป็นอาหารฝรั่งแนวสไตล์ฝรั่งวันนี้ ชีสเหมือนชีสร้อนเนาะ นะคะ เหลากาแตนะคะ ก็จะมีข้างในมี น้ำซอสเราจะเทลงก่อนเพราะเราเอา มัน นะคะ มาเอาไปลวกแล้วก็ใส่ถาดแล้วก็เข้าไปอบ
ถ้าไม่เป็นห่วงลุงนะ
อบประมาณเกือบ 40 นาทีเกือบชั่วโมงมันก็จะออกมาในหน้าตาแบบนี้แหละค่ะ แต่ไส้กรอกนี้เราแยกต่างหากเราเพิ่งมาหั่น Vivi เพิ่งหั่นโรยเมื่อกี้นี่ค่ะ เล้ากาแตมันฝรั่งนะคะ อบชีส หน้าตาน่ารับประทานมากค่ะ อร่อยอร่อยนะคะ ชีสก็ทำบำรุงกระดูก นะคะทำให้กระดูกเราแข็งแรงอย่าลืมทานชีสนะคะ ชีสร้อนชีสอะไร ชีสเหลวชีสแข็งขอให้เป็นชีสทาน นะคะ ก็เหมือนเราทานนมใช่ไหมคะเพื่อน อีกแล้วอีกแล้วเหรอใครนี่ เอามาส่งเดี๋ยวนี้เลยเอาผู้ใดล่ะบัดนี้ นะคะ ทำได้ทุกอาหารค่ะ ไทย จีนฝรั่งลาว แต่ Vivi ชอบทานอาหารอีสานนะคะ ไม่ชอบมันๆเท่าไหร่ ไม่ชอบอาหารฝรั่งเท่าไหร่ ขนมปังก็ทานทีละชิ้น <laughs> นะคะ เมนูนี้เอาไปทำเลยนะคะ เดี๋ยวจะ ใครอยากได้ recipe ก็เขียนมาเลยนะคะเพื่อน นะ น้ำลายอีกแล้วสัน ใครน้ำลายใครอยากได้ยกมือขึ้น เดี๋ยวส่งให้ love love ทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ให้ Vivi ด้วยเด้อ